สวัสดีครับ สวัสดียามเย็นนะครับ วันนี้ก็มาเจอกับผมในยามเย็นอากาศดีๆอยู่นี่ครับ ก็จะมีไม้โกสนสายพันธุ์ใหม่ มาแนะนำให้ลูกค้าทุกคนได้มีโอกาสเลือกซื้อกันนะครับ จะเริ่มจากกระถางแรกนะครับ กระถางนี้ก็จะมีชื่อว่า Pink Lady นะครับ Pink Lady ครับสำหรับกระถางนี้สวยงามมากๆฮะ น้องจะเป็นใบกลมนะครับ ทรงแบบนี้นะฮะ Pink Lady นะ นี่ครับสนใจทักมาที่ 065-203-3082 นะครับ หรือทักแชทเข้ามาได้นะฮะสำหรับ Pink Lady ต้นนี้นะครับ ต้นนี้ก็จะมีชื่อว่า จตุพัฒน์พิมานนะครับ จตุพัฒน์พิมานต้นนี้นะครับ ก็จะใบสวยๆแบบนี้นะครับ ให้ดูช่อ ยอดเดินดีนะครับสำหรับจตุพัฒน์พิมานกระถางนี้นะครับ สนใจก็ทักเข้ามาสอบถามกันได้นะครับ จตุพัฒน์พิมานนะครับ สวยๆแบบนี้ตอบโจทย์สำหรับลูกค้าที่ชอบใบลักษณะนี้นะครับ ก็อาจจะตอบโจทย์กับลูกค้านะครับ ก็จะทักเข้ามาเลือกซื้อกันได้นะครับจตุพัฒน์พิมานนะครับกระถางนี้นะครับ กระถางต่อไปนะครับ กระถางนี้ก็มีชื่อว่า โมนีน่านะครับ กระถางนี้โมนีน่าใบใหญ่มากนะครับ ใหญ่กว่าฝ่ามือครับสำหรับใบนี้ใบยาวด้วยนะครับ โมนีน่านะครับสำหรับกระถางนี้ สวยๆแบบนี้นะครับกับสีงามๆแบบนี้ครับสำหรับโมนีน่าเนาะ นี่ฮะ ให้ดูยอดนะครับ นี่ โมนีน่าสำหรับกระถางนี้ลูกค้าท่านไหนสนใจก็ทักเข้ามาสอบถามกันได้นะครับ กระถางต่อไปนะฮะกระถางนี้ก็จะมีชื่อว่าปลาเงินนะครับ น้องมีชื่อว่าปลาเงินครับสำหรับกระถางนี้นะครับ ให้ดูยอดเป็นอันดับแรกนะครับ สวยงามนะครับยอด ปลาเงินสำหรับกระถางนี้นะครับ ก็จะส่งอยู่นะครับ ยังมีจำนวนอยู่นะครับสำหรับปลาเงินเนาะลูกค้าคนไหนสนใจก็ทักเข้ามาสอบถามกันได้นะครับ นี่ฮะ ต้นต่อไปนะครับต้นนี้ก็มีชื่อว่ากาเหว่านะครับกาเหว่า ใบจะสวยแบบนี้เลยครับสำหรับกาเหว่าต้นนี้นะครับ ใบสวยกับสีแบบนี้นะครับ เนี่ยสำหรับกาเหว่าต้นนี้เนาะ ทรงก็จะประมาณนี้นะครับ สวยแบบนี้นะครับ ใบดีทุกต้นนะครับ สมบูรณ์ทุกต้นนะครับสำหรับใบเนาะยาวทุกต้นนะฮะ ยาวทุกใบ สำหรับกาเหว่าต้นนี้ครับสนใจก็ทักเข้ามาสอบถามกันได้นะครับ ต้นต่อไปนะครับต้นนี้มีชื่อว่าสุขีรีนะครับสุขีรีเนาะต้นนี้ ลำต้นใหญ่มากนะครับสุขีรีต้นนี้นะครับ เนี่ยสีแบบ สวยๆแบบนี้นะครับใบก็ ยาวแล้วก็จะหยิกๆแบบนี้นะครับสำหรับสุขีรีนะครับ ใบน้องก็จะกัดสีแบบนี้หลายเฉดสีนะครับ สุขีรี สำหรับต้นนี้นะครับสนใจก็ทักเข้ามาสอบถามกันได้นะฮะ ความสูงก็ประมาณนี้นะฮะ สุขีรีต้นนี้นะครับ กระถางต่อไปนะครับอันนี้ก็มาทรงแบบนี้นะครับมีชื่อว่าตรีชดานะครับตรีชดา เนาะตรงนี้ใบแดงดุมากนะครับสำหรับลูกค้าท่านไหนที่ชอบใบสีแดงๆนะครับแนะนำตัวนี้เลยนะครับ ตรีชดานะครับ นี่ ใบก็จะเป็นใบยาวแบบนี้นะฮะ ตรีชดา กระถางต่อไปนะครับ ต้นนี้ก็จะเป็นลูกไม้นะครับลูกไม้ยังไม่มีชื่อนะครับสำหรับต้นนี้ ต้น ของน้องก็ออกเป็นสีชมพูแบบนี้นะฮะ แล้วก็ดูใบ นะฮะ ต้องไปเลี้ยงอีกสักพักนะครับกัดสีสวยงามมากครับต้นนี้นะครับ นำไปเลี้ยงสักพักหนึ่ง ลูกไม้ต้นนี้นะครับสีสวยๆแบบนี้ฮะ สนใจทักเข้ามาสอบถามได้นะครับ 065-203-3082 นะฮะสำหรับลูกไม้ต้นนี้เนาะ ต้นต่อไปนะครับต้นนี้ก็จะมีชื่อว่าพระรามเจ็ดนะครับ ใบจะออก ยาวๆแบบนี้ฮะ ล้นกระถางแบบนี้นะครับใบของน้องนะครับ ยาวๆล้นกระถางแบบนี้นะฮะ สำหรับพระรามเจ็ดต้นนี้นะฮะ ลูกค้าท่านไหนที่ชอบใบยาวๆแนะนำตัวนี้นะครับสวยงามเนี่ย ไม่ผิดหวังแน่นอนครับสำหรับพระรามเจ็ดต้นนี้ นี่ โอเคฮะ ต้นต่อไป ต้นนี้ก็เป็นลูกไม้เช่นเดียวกันนะครับลูกไม้ยังไม่มีชื่อนะฮะ สวยๆแบบนี้นะครับ ใบแบบนี้ฮะ สำหรับลูกไม้ต้นนี้นะครับยังไม่มีชื่อลูกค้าท่านไหนก็สนใจลูกไม้ต้นนี้ก็สามารถติดต่อเข้ามาสอบถามได้นะครับ พร้อมจะส่งนะครับสำหรับลูกไม้ต้นนี้เนาะ ให้ดูความสวยของน้องนะครับ ต้นต่อไปนี่ครับเป็นลูกไม้เพิ่งเข้ามาใหม่นะครับ ชื่อว่าจุมออนนะครับ จุมออน สวยๆแบบนี้ครับลูกไม้ มีชื่อว่าจุมออนนะครับ เนี่ยต้นของน้องจะสวยมากชมพูอร่ามตามากนะครับ ให้ดูยอดเนาะแข็งแรงทุกต้นนะครับ เนี่ยสำหรับจุมออนวันนี้ก็จะมาในแพ็คคู่นะครับ แพ็คคู่ สำหรับต้นไม้นะครับต้นนี้มีชื่อว่าจุมออนก็จะมาแบบแพ็คคู่ ลูกค้าคนไหนสนใจรับแพ็คคู่ก็สามารถทักเข้ามาได้นะครับต้นนี้ก็จะมีอยู่2ต้นเท่านั้นนะครับ ลูกค้ารีบจับจองกันนะครับสำหรับต้นนี้ เพิ่งเข้ามาใหม่นะครับ นี่ฮะจุมออนนะครับ ก็จะมาเป็นแพ็คคู่จะรับเป็นแพ็คคู่ก็ได้จะรับเป็น กระถางเดี่ยวก็ได้นะครับเรามีจัดส่งให้นะครับ นะจุมออน ต่อไปก็ ต้นนี้มีชื่อว่าเพชรพังงานะครับกระถาง11นิ้วใหญ่ๆแบบนี้นะครับทรงพุ่มแบบนี้นะครับ เพชรพังงาต้นนี้นะครับ สวยงามมากๆครับท่านไหนลูกค้าคนไหนที่ชอบใบกลมๆนะครับ ต้นนี้อาจจะตอบโจทย์อย่างมากนะครับสำหรับใบกลมเนาะ เพชรพังงาต้นนี้ สวยงามมากนะครับ น้องจะเป็นพุ่มแบบนี้นะครับทรงพุ่ม สวยงามแบบนี้เลยนะครับ รับรองไม่ผิดหวังแน่ๆครับต้นนี้เนาะ11 นิ้ว ต้นนี้นะครับน้องก็มีชื่อว่า โชคดีนะครับต้นนี้ชื่อว่าโชคดีกระถาง11 นิ้วนะฮะทรงแบบนี้นะฮะ โชคดี รับไปแล้วรับรองว่าโชคดีทุกคนแน่ๆครับสำหรับกระถางนี้ นะ ใบสวยๆเนี่ย รากแข็งแรงนะครับ ต้นใหญ่ๆแบบนี้นะครับ รากแข็งแรงต้นใหญ่ใบสวยกัดสีสวยแบบนี้นะครับ ก็จะมาแนะนำต้นไม้ประมาณนี้นะครับก็ช่องทางการติดต่อนะครับ ช่องทางการติดต่อนะครับก็ 065-203-3082 นะครับหรือว่าทักเข้ามาในแชทนี้ได้นะครับแชทเดียวนะครับแล้วก็ผมก็จะแปะลิงก์ YouTube ไว้ บน วิดีโอนี้นะครับก็ ให้ลูกค้าทุกคนนะครับไปกดติดตามและให้กำลังใจผมใน YouTube ด้วยนะครับ ฝากไว้นะครับสำหรับ จุมออนต้นนี้นะฮะสวยงามมากครับแนะนำเลยฮะ โอเคครับวันนี้ก็ขอลาไปถึงตรงนี้นะครับก็พบกันใหม่ในครั้งต่อไปนะครับสวัสดีครับ